ในช่วงนี้เนี่ยฮอลลีวูดกำลังพยายามปลุกผีชีวะไม่ใช่กำลังปลุกผีหนังแฟรนไชส์เก่าๆนะครับเดี๋ยวก็เอามารีเมคบ้างเดี๋ยวก็เอามาทำภาคต่อบ้างอะไรเงี้ยเอาหนังเก่าๆมาทำแล้วก็หนึ่งเรื่องนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเป็นที่จับตามองเลยก็คือ Pirate of the Caribbean เพราะในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมามีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับว่าดิสนีย์เนี่ยจะเอา Johnny Depp กลับมารับบทบาทเป็นแจ็คสเปโร่อีกครั้งหนึ่งจากที่ก่อนหน้านี้บอกว่าเฮ้ยแจ็คสเปโร่เราไม่เอาเลยมีคดีความกับเอมเบอร์เฮิร์ดเมียเก่าของเขามีประเด็นกันว่า Johnny Depp มันแย่ Johnny Depp มันเลวนะไปทำร้ายเมียทำให้เมียเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจแต่สุดท้ายก็กลับมาแตกครับ <laughs> เพราะสุดท้ายศาลตัดสินครับว่าเอมเบอร์เฮิร์ดเป็นคนผิดเอมเบอร์มีพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้ว Johnny Depp ต่างหากคือเหยื่อแต่ว่าในตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วครับเพราะ Johnny Depp รู้สึกไม่โอเคกับดิสนีย์เลยเพราะเฮ้ยเรายังไม่ได้ถูกตัดสินเลยว่าผิดเลยคุณยังไม่รู้เลยว่าเราผิดจริงหรือเปล่าแล้วก่อนหน้านี้เคยทำงานด้วยกันมาตลอดไม่เชื่อใจกันบ้างเลยเหรอ Johnny Depp บอกตอนที่ผมกำลังลำบากคุณไปอยู่ไหนดิสนีย์คุณเฉดหัวผมทิ้งเลยก็เลยทำให้ Johnny Depp เลือกที่จะไม่ไปต่อกับดิสนีย์ครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าปัญหาของดิสนีย์จะเกิดครับเพราะว่า Pirate of the Caribbean ภาคหกเนี่ยมีการประกาศมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับว่าพวกเขากำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนากำลังเขียนบทหาคนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ครับรวมไปถึงนะครับมีการประกาศออกมาด้วยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะใช้นักแสดงคนใหม่มาแทนแจ็คสเปโร่คือตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้หาคนมาแสดงเป็นแจ็คสเปโร่แทน Johnny Depp นะครับแต่ว่าจะสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาเลยแล้วก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงด้วยและสำหรับนักแสดงที่จะมาแทน Johnny Depp นะครับที่เหมือนกับว่าจะเป็นแจ็คสเปโร่คนต่อไปเนี่ยก็คือคุณอาโยเอดีบีคุณอาโยเอดีบีเนี่ยคือตรงเนี้ยมาเนี่ยโอ้โหโดนด่ายับคือตั้งแต่ยังแบบแค่มีแค่ประกาศเฉยๆนะว่าอาจจะเป็นคนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าดิสนีย์เนี่ยมัน woke คือดิสนีย์มึงอย่ายัดเยียดกูได้ไหมคือนอกจากคุณอาโยจะเป็นผู้หญิงแต่คือเป็นผู้หญิงเราไม่ได้ว่าอะไรคุณจะเป็นผิวสีเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่ามันเหมือนกับว่าดิสนีย์พยายามยัดเยียดความเป็นผู้หญิงแล้วก็ความเป็นผิวสีใส่เรามากเกินไปคนดูก็รู้สึกว่าเฮ้ย Johnny Depp แจ็คสเปโร่เนี่ยมันไม่มีใครมาแทนได้อยู่แล้วซึ่งถ้าหากว่าคุณจะเอาตัวละครใหม่หรือเอาคนมาแทนเนี่ยช่วยเอาอะไรที่มันสมเหตุสมผลหน่อยได้ไหมไม่ใช่เอาผู้หญิงผิวสีมาคือใช่ครับถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีประเด็นว่าดิสนีย์พยายาม woke นู่นนี่นั่นการเอาคุณอาโยเข้ามามันอาจจะไม่มีปัญหาครับแต่ว่าเราก็เห็นครับว่าดิสนีย์เนี่ยพยายามพยายามนะครับ woke ซะเหลือเกินนะครับตั้งแต่เรื่องไอ้นั่นน่ะ Little Mermaid อะนะครับก็คือแบบทำไมทำไมคุณต้องชูความเป็นผิวสีทำไมคุณต้องชูความเป็นผู้หญิงอะไรขนาดนี้นะครับทำตัวธรรมดาได้ไหมนะครับนี่คือสาเหตุหลักครับคือกลายเป็นว่าไม่ได้ผิดที่นักแสดงนะผิดที่ตัวดิสนีย์เนี่ยเดินทางมาขนาดนี้แบบพยายาม woke เกินไปทำให้คนรู้สึกไม่พอใจแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับข่าวนี้เนี่ยตอนแรกเป็นข่าวลือมาใช่ไหมอีลอนมัสก็ไปทวิตอีกอีลอนมัสบอกโอ้โหนี่แหละตัวละครใหม่ที่จะมาแทนแจ็คสเปโร่นะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะเขียนบทออกมายังไงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็มีความเกลียดชังออกมานั่นจึงเป็นสาเหตุครับว่าทำไม Pirate of the Caribbean เนี่ยเหมือนกับติดหล่มครับคือเหมือนตอนเนี้ยเหมือนไปไหนไม่ได้มีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับว่าตอนนี้ได้ตัวนักแสดงแล้วตอนนี้เริ่มทำการถ่ายทำแล้วเดี๋ยวจะออกมาใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า เอาไปเอามาข่าวลือทั้งหมดก่อนหน้านี้ตอนนี้ล่าสุดนะครับจากรายงานล่าสุดบอกว่าทุกอย่างดูคลุมเครือหมดเลยครับทุกอย่างดูไม่ได้ ดำเนินการอย่างที่มีการรายงานเอาไว้ ตอนแรกก็มีการบอกนะครับว่าเฮ้ยเรากำลังดำเนินการถ่ายหนังนะแต่ว่าก็มาติดช่วงโควิดอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือผ่านโควิดมานานแล้วคือทำไมหนังยังดูเงียบอยู่อะไรเงี้ยครับจนสุดท้ายก็มีข่าวล่าสุดมาเนี่ยนะครับว่าดิสนีย์ตอนนี้เนี่ยกำลังจะพยายามเอา Johnny Depp กลับมา แต่ว่าอันนี้ยังเป็นแค่ข่าวลือนะครับท่านผู้ชมยังเป็นแค่ข่าวลือเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรู้สึกว่าช่วงหลังๆดิสนีย์เนี่ยค่อนข้างที่จะประสบความไม่สำเร็จครับหลายต่อหลายเรื่องเลยตั้งแต่เอาการ์ตูนมาสร้างเป็นหนังนะครับแล้วก็มาเวลที่ตัวเองไปซื้อมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะแป๊กๆนะครับในช่วงหลังนี้ แม้ว่าเรื่องล่าสุดอย่าง Thunderbolt เนี่ยจะค่อนข้างได้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแบบว่าคนดูหรือว่านักวิจารณ์เนี่ยค่อนข้างดีแต่ว่าพูดถึงในแง่ของรายได้เนี่ยมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จมากนัก และตรงนี้แหละครับมันจะเป็นสาเหตุว่าทำไม Johnny Depp ถึงสำคัญมากๆนะครับและจากรายงานก็ยังบอกด้วยนะครับว่าการที่ดิสนีย์จะเอา Johnny Depp กลับมาเนี่ยพวกเขาจะต้องทำทุกอย่างครับแม้ว่าจะต้องใช้เงินมหาศาลแค่ไหนก็ตาม คือเขามองว่าการที่เอา Johnny Depp กลับมามันไม่ใช่แค่การเอานักแสดงตัวหลักตัวที่แบบเป็นตัวชูโรงกลับมานะแต่มันยังเป็นการซื้อใจแฟนๆด้วยเพราะว่าตอนที่ดิสนีย์เฉดหัว Johnny Depp ไปเนี่ยโอ้โหแฟนๆก็รู้สึกโมโหโกรธครับเฮ้ยทำไมมาทิ้งนักแสดงกลางคันแบบนี้มันรู้สึกไม่เป็นธรรมเลยแล้วยิ่งตอนที่ศาลตัดสินว่าเอมเบอร์เฮิร์ตเป็นคนผิดนะโอ้โหยิ่งหนักไปเลยดิสนีย์ยิ่งโดนด่าหนักเลยครับแล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเอา Johnny Depp กลับมามันเหมือนเป็นการรับผิดชอบต่อความผิดที่ตัวเองเคยทำไว้มันก็ทำให้แบบแฟนๆเอ้ยดิสนีย์เว้ยมันทำสิ่งที่แบบแฟนๆอยากได้ไม่รู้แหละถูกต้องไม่ถูกต้องวันนี้เราไม่รู้แต่ว่าอย่างน้อยแฟนๆก็แบบเอ้ยเอาเว้ยมันได้ใจมันได้ใจมันก็เลยยิ่งจะทำให้หนังเรื่อง Pirates of the Caribbean เนี่ยยิ่งน่าสนใจเข้าไปดูอีกบางคนเขาแบบเออจริงๆเรื่อง Pirates of the Caribbean เนี่ยตั้งแต่ภาคสี่ภาคห้ามาเนี่ยเรื่องมันเริ่มไปมั่วและมันเริ่มไม่ค่อยสนุกแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็อยากดูเพราะ Johnny Depp แล้วก็เอาจริงๆนะครับตอนภาคห้าภาคที่ว่า Dead Man Tells No Tale เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะทิ้งปมไว้พอสมควรนั่นก็คืออตัวร้ายของภาคสามนะครับอย่างเดวี่โจนส์เนี่ยเหมือนกลับมาเหมือนจะกลับมาล้างแค้นวิลเทอร์เนอร์กับอลิซาเบธสวอนซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าได้ Johnny Depp กลับมาคือแจ็คสเปโร่เนี่ยเหมือนเป็นคนที่มีปัญหากับเดวี่โจนส์โดยตรงเนี่ยมันก็เออน่าดูมากกว่าดีกว่าเอาตัวละครอื่นเข้ามาแทนถูกไหมครับถ้าสมมติเป็นตัวละครอื่นเข้ามาแทนอ้าวแล้วแจ็คสเปโร่ที่เคยสู้กันกับเดวี่โจนส์นี่มันยังไงมันมันหายไปเลยเหรอมันจะเขียนบทยังไงอะไรเงี้ยครับและในขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับวิลเทอร์เนอร์ที่มีประเด็นกับเดวี่โจนส์เหมือนกันนั่นก็คือพระเอกอย่างคุณออร์แลนโดบลูมเนี่ยก็บอกนะครับว่าถ้ามีโอกาสนะครับถ้าสมมุติว่าหนังเรื่องใหม่มีบทให้เขาจริงๆเนี่ยเขาก็อยากกลับมาเล่นนะสำหรับ Pirates of the Caribbean เนี่ยเขารู้สึกผูกพันกับหนังเรื่องนี้มากแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะส่งเรื่องนี้ไปให้ถึงที่สุดแต่ว่าทางฝั่งนางเอกคนก่อนที่แสดงเป็นอลิซาเบธสวอนอย่างคุณเคล่าไนท์ลีย์เนี่ยแกออกมาบอกนะครับว่าแกเนี่ยไม่อยากกลับมาแสดงหนังเรื่องนี้แล้วเพราะรู้สึกว่ามันจบไปแล้วอยากให้มันมันผ่านไปแล้วแล้วเธอก็อายุเยอะแล้วเธอมีลูกมีอะไรที่ต้องดูแลแล้วครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติเรื่องนี้กลับมาจริงๆเนี่ยเธอไม่ได้มีความถวิลหาครับเธอไม่ได้อยากจะมาเล่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าในอนาคตถ้าจะมี cameo มาอาจจะมาออกสักแบบหนึ่งนาทีสองนาทีแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่แน่ครับอันนี้เราไม่รู้นะไม่รู้แต่ตัวเธอบอกว่าโอ้โหการถ่ายทำหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean เนี่ยมันใช้เวลาเยอะแล้วมันเหนื่อยมากมันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเธอน่ะไม่อยากกลับไปอยู่ตรงนั้นแล้วเธออยากจะเลี้ยงดูลูกๆมากกว่านะครับ